เอาละครับนักกีฬาพร้อมแล้วครับทั้งหมดทั้งหมดสองเขาก็เลยจะกู หมู่ละสองคู่นะครับ เอาเขี้ยวนะครับเขี้ยวก็ได้ครับโอ้ยพี่จะพู เมียน้อยๆได้ครับ บ่ดักไปได้ดอกเบาอยู่ เอา สตาร์ท อย่าลงเด้ออย่าลงเด้ออย่าลงอย่าลงอย่าลงเด้อเอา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  เข้ามาท่าทีเดียวไม่ใช่ดิมูนี่คือยังเอาเลยมูนี่เอาฮอดเอาเด้อฮอดฮอดต้อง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 ฮอด ต้องให้มันฮอดเด้อ เออ โอ้ยต่อท่าเลยแท้เนาะไม่ใช่พิษนี่เนาะ
เราบอกเมียน้อยมาอุ้มคือหมู่หรอกพะนะเอาเมียใหญ่มาอุ้มพะนะ
แค่เยอะ